สวัสดีครับ ชื่ออาจารย์นายแพทย์นิปจันหอมนะครับ เป็นอาจารย์ประจำหน่วยเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับผม
โรคจิตเวชคืออะไรครับ ช่วยยกตัวอย่างโรคทางจิตเวชด้วยครับ
โรคจิตเวชนะครับ ก็เป็นโรคที่ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติของทางด้านความคิดนะครับ อารมณ์ ตัวพฤติกรรม หรือว่าบุคลิกภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการเข้าสังคม และก็การทำงานต่างๆของผู้ป่วย ยกตัวอย่างของโรคจิตเวชที่เจอกันบ่อยๆ ก็เช่นโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคจิตเภทนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นโรคการใช้สารเสพติดเป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างของโรคจิตเวชที่พบได้บ่อยนะครับ
อาการของโรคจิตเวชเป็นอย่างไรครับ
ขอยกตัวอย่างหลักๆสองโรคที่เจอได้บ่อยคือโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีอาการที่เศร้าค่อนข้างมากนะครับ รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไร ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่อยากทำอะไร รู้สึกว่าไม่สดใสนะครับ แล้วก็อาการเศร้าอันนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยตนเอง อาจจะมีอาการทางกายอื่นๆร่วมด้วย เช่น รู้สึกว่าทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับนะครับ ไม่มีสมาธินะครับ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก แล้วก็อาการที่รุนแรงของโรคซึมเศร้าที่ต้องเฝ้าระมัดระวังในผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็คืออาการที่อยากฆ่าตัวตาย เมื่อไหร่ที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องรีบมาพบแพทย์ อาการอีกอย่างหนึ่งเช่นในโรควิตกกังวลก็อาจจะมีความวิตกกังวลที่เกินกว่าเหตุนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการวิตกกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเฉพาะ หรือว่าอาจจะหลายเรื่องก็ได้นะครับ โดยไม่สามารถควบคุมได้ และก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้เช่นกัน โรควิตกกังวลก็อาจจะมีอาการทางกายได้คล้ายโรคซึมเศร้า เช่นอาจจะมีอาการไม่มีสมาธินะครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ แล้วก็ในบางคนก็อาจจะมีอาการมือสั่น ใจสั่น หรือว่าหายใจเร็วได้เป็นต้นครับ
การคัดกรองจิตเวชสามารถทำได้โดยวิธีไหนบ้างครับ
ปัจจุบันก็มีแบบคัดกรองหลายประเภทนะครับ สามารถหาได้ตามเว็บไซต์ทั่วไป เช่นแบบคัดกรองโรคทางจิตเวชของกรมสุขภาพจิตนะครับ หรือว่าสถาบันการแพทย์อื่นๆ ก็สามารถหาได้ตามเว็บไซต์นะครับ
หากต้องการตั้งครรภ์มีข้อแนะนำอย่างไรครับ
ผู้ป่วยโรคจิตเวชที่ต้องการตั้งครรภ์นะครับ แนะนำว่าควรจะต้องคุมตัวโรคเนี่ยให้อยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ก่อนโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ต้องควบคุมให้ได้อย่างน้อยประมาณสัก หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ หากมียาใดที่รับประทานอยู่นะครับ อาจจะคุยกับจิตแพทย์นะครับ เพื่อพิจารณาลดยาดังกล่าวเนี่ยให้เหลือเพียงตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ในขณะที่น้อยที่สุดเท่าที่ควบคุมโรคได้นะครับ แล้วถึงวางแผนตั้งครรภ์ แล้วก็ปรึกษากับคุณหมอสูตินรีแพทย์ร่วมด้วย สิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือการหยุดยาเองเมื่อวางแผนที่จะมีบุตรหรือเมื่อทราบที่จะมีบุตรแล้วหยุดยาเองนะครับ เนื่องจากว่าในผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดหยุดยาเองแล้วมีโอกาสการกำเริบของโรคได้มาก แล้วก็การกำเริบของโรคเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อการตั้งครรภ์มากกว่าผลของยาที่มีต่อการตั้งครรภ์ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรหยุดยาเอง ควรจะต้องปรึกษา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกครั้งนะครับ
ความผิดปกติทางจิตเวชของหญิงตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
สตรีตั้งครรภ์ก็จะมีลักษณะทางกายภาพเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างในระหว่างตั้งครรภ์และหลังคลอดนะครับรวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่เกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลต่อการทำงานของสมองและสารสื่อประสาทของสตรีที่ตั้งครรภ์และหลังคลอดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะจิตสังคมนะครับเนื่องจากว่าสตรีที่ตั้งครรภ์และหลังคลอดเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าบทบาทครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับจากสตรีทั่วๆไปนะครับเป็นคุณแม่นะครับซึ่งมีความรับผิดชอบใหญ่หลวงนะฮะเขาเรียกว่าเป็น major role change อย่างหนึ่งของสตรีที่จะพบเจอได้ช่วงหนึ่งในชีวิตนะครับในทางครอบครัวเองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวหลายอย่างทั้งของสามีเองทั้งของคนรอบตัวเองนะครับดังนั้นการปรับตัวหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อให้เกิดความเครียดทางคุณแม่และก็คนรอบตัวได้ทำให้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของทางอารมณ์ของสตรีหลังคลอดได้ครับ
มีวิธีปฏิบัติตัวอย่างไรขณะตั้งครรภ์ครับ
สำหรับคุณหมอสูตินรีแพทย์เองเนี่ยก็อาจจะมีบทบาทสำคัญในการที่ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเช่นหนึ่งคืออาจจะต้องซักถามประวัตินะครับเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเรื่องของการใช้ยาสารเสพติดปัญหาทางด้านเศรษฐฐานะในครอบครัวซึ่งถ้าเกิดมีปัญหาดังกล่าวนี้ก็อาจจะปรึกษานักจิตเวชนะครับหรือว่าแผนกสังคมสงเคราะห์เข้ามาช่วยดูแลอีกอันนึงก็คือลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนในขณะตั้งครรภ์เช่นลดความเสี่ยงของครรภ์เป็นพิษลดความเสี่ยงของการเด็กคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อยนะครับ
และผลจากความผิดปกติในขณะตั้งครรภ์จะส่งผลให้เกิดภาวะอารมณ์ซึมเศร้าหลังคลอดหรือไม่ครับและจะป้องกันได้อย่างไรครับ
ถ้าเกิดมารดามีโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้วเช่นเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วก่อนตั้งครรภ์หรือท้องที่แล้วเคยมีประวัติว่าเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะครับหรือว่ามีบุคลิกภาพบางอย่างเช่นเป็นบุคลิกภาพที่ไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วทางด้านครอบครัวก็อาจจะไม่ได้มีการ support ที่เหมาะสมนะครับก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคซึมเศร้าหลังคลอดได้ก็ต้องแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยร่วมกันไปหมอสูตินรีเองเนี่ยก็มีส่วนในการที่จะคัดกรองความผิดปกติที่เกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์เช่นป้องกันภาวะการคลอดก่อนกำหนดเท่าที่เป็นไปได้นะครับลดความเสี่ยงการเกิดครรภ์เป็นพิษในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงแล้วก็ตรวจติดตามเด็กที่มีทารกน้ำหนักตัวน้อยให้คลอดออกมาได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกอันนึงก็คือการช่วยทางด้านจิตสังคมในคนไข้ที่อาจจะมีปัญหาทางด้านครอบครัวทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐฐานะนะครับอาจจะมีกลุ่มนักจิตบำบัดนะครับเข้ามาทำจิตบำบัดเฉพาะรายบุคคลนะครับแล้วก็แก้ปัญหาของผู้ป่วยเป็นจุดๆไปครับ
หากแม่มีความผิดปกติทางจิตเวชจะส่งผลต่อทารกในครรภ์อย่างไรครับยาที่แม่กินจะส่งผลต่อทารกในครรภ์หรือไม่ครับ
ก็มีความเสี่ยงที่อาจจะพบทารกที่น้ำหนักตัวน้อยนะครับที่คลอดก่อนกำหนดได้นะครับยิ่งถ้าเกิดอาการซึมเศร้าเป็นมากเนี่ยภาวะเหล่านี้ก็จะเจอได้มากขึ้นโรคอื่นๆเองเช่น โรคที่มารดาใช้สารเสพติดอยู่นะครับที่ติดสารเสพติดอยู่ ก็อาจจะส่งผลในการเลี้ยงดูเด็กในอนาคตนะครับเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่มีปัญหาการเข้าสังคมได้มีปัญหาทางด้านพัฒนาการสติปัญญาได้ยาเนี่ยมีหลายชนิดมากนะครับในโรคจิตเวชแล้วแต่โรคก็จะมียาที่ส่งผลและไม่ส่งผลถ้าเป็นยาโรคซึมเศร้าส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ส่งผลเพิ่มความพิการในทารกแต่ว่าก็ต้องปรึกษากับคุณหมอจิตเวชอย่างที่บอกว่าให้ลดเหลือยาเป็นสักหนึ่งตัวนะฮะที่เป็นขนาดน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นอาจจะส่งผลเพิ่มทารกน้ำหนักตัวน้อยคลอดก่อนกำหนดเล็กน้อยนะครับความเสี่ยงจากการหยุดยาเนี่ยก็ยังมากกว่าความเสี่ยงในการกินยาอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้หยุดยาเองนะครับกับทารกที่ได้รับนมแม่หลังจากคลอดนะครับอาจจะมีอาการหลับเยอะได้เล็กน้อยในบรรดาที่กินยาจิตเวชบางตัวนะครับก็ต้องเฝ้าระมัดระวังส่วนยาอีกอันนึงคือโรคอารมณ์สองขั้วหรือว่า bipolar disorder โดย bipolar disorder เนี่ยมันจะมียากลุ่มหนึ่งเลยที่ไม่อยากให้กินนะครับก็คือกลุ่มยากันชักหรือว่ากลุ่มยาที่เราเรียกว่ายาลิเธียมที่ควบคุมโรคอารมณ์สองขั้วหรืออารมณ์ไบโพล่าซึ่งโดยปกติแล้วจิตแพทย์เองเนี่ยก็จะพิจารณาหยุดยาเหล่านี้เป็นช่วงหนึ่งก่อนที่จะตั้งครรภ์เพราะว่าก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่ทารกจะมีความพิการแต่กำเนิดได้หรือว่าความเสี่ยงเรื่องของระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจและหลอดเลือดได้ในทารกหลังคลอดและให้นมบุตร ผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเวชนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับโรควิตกกังวลโรคอารมณ์สองขั้วหรือไบโพล่านะครับหรือโรคจิตเวชเองเนี่ยถ้าเกิดอาการควบคุมอยู่ในระยะสงบแล้วซึ่งต้องปรึกษากับจิตแพทย์ที่ดูแลอยู่นะครับว่าโรคเนี่ยอยู่ในระยะสงบหรือยังนะครับอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับแล้วก็ไม่ได้กินยาหลายตัวมากเกินไปอาจจะแค่ตัวหนึ่งในขณะที่ต่ำๆแล้วควรจะต้องปรึกษากับคุณหมอจิตแพทย์เสมอว่าเราวางแผนที่จะตั้งครรภ์ไม่ควรจะหยุดยาเองมีบุตรแล้วท้องแล้วหยุดยาเองอันนี้เนี่ยห้ามนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้อาการของโรคเนี่ยกำเริบแล้วก็ทำให้การตั้งครรภ์เนี่ยมีผลลัพธ์ที่ไม่ดีนักหากยังควบคุมตัวโรคไม่ได้สิ่งที่แนะนำคืออาจจะคุมกำเนิดด้วยวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับเช่นการฝังยานะครับหรือว่าการใส่ห่วงคุมกำเนิดไปก่อนจนกว่าจะควบคุมตัวโรคได้และถึงปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเช่นคุณหมอจิตแพทย์หรือสูตินรีแพทย์เมื่อวางแผนและพร้อมที่จะมีบุตรครับ